สวัสดีค่ะ วันนี้มาประชุมนะคะ คณะกรรมการอดีตชกส ที่กังหันลม บ้าน เล่าลือ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นี่คือสวนสตรอเบอรี่
เนี่ยวลี
ค่ะ
เนี่ยถ้าจะปูเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าหลาย
ค่ะ
เอาถุงใส่ แตกล่า เนี่ย
ค่ะ
นี่ก็แตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะขอในกางเซ้งเอา เดี๋ยวขอแล้วก็เอาชิกชูห่อไปเนาะ
ถ้าอย่างนี้
แล้วไปถึงที่โน่นแล้วค่อยใส่
นี่มันไม่เป็นลูกนะอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันเป็นล่า เขาเรียกว่าหลาย
ค่ะ กังหันลมสวยงามมากนะคะ ถ่ายวิดีโอ <laughs> ทำคลิปค่ะ ใครอยากเก็บก็เก็บ เก็บแล้วไปชั่งค่ะ กิโลกรัมละ400 บาทนะคะ กังหันลม ทีนี้จะมีรถรางให้ นักท่องเที่ยว นั่งด้วยนะคะ จะเก็บค่าโดยสารคนละ60 บาท เที่ยวรอบดอยค่ะ เวลาลมแรงจะสวยงามมาก ต้นกังหันลมต้นนี้จะ